วันนี้เราจะมาเปลี่ยน เบาะคู่นี้นะครับ ลูกค้าต้องการให้มันหมุนกลับไปด้านหลัง นะครับ อันนี้เป็นรถ คอมมูเตอร์นะครับหลังคาสูงนะครับ ครับคอมมูเตอร์หลังคาสูงนะครับ ลูกค้าต้องการให้กลับได้นะครับเดี๋ยวมาดูกัน คอมมูเตอร์ All New นะครับ ลูกค้าต้องการให้ เบาะนะครับ หมุนไปด้านหลังนะครับ คนขับคนนั่งนะครับ นะ อันนี้นะครับปุ่ม นะครับ หมุนมาง่ายๆนะครับ นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะกลับ นะครับอันนี้เราจะหมุนนะครับ ครับเรียบร้อยนะครับ สำหรับตัวด้านซ้ายนะฮะตัวด้านซ้ายเราจะหมุนกลับไปนะครับหมุนกลับไป นะครับ ง่ายๆนะครับ ไหนเอาบอกคนขับหมุนกลับสิหมุนกลับด้านไป พงต้องเอามาสุดรางก่อนไหม เดินมาสุดราง ให้ไปสุดรางก่อน ให้มันสุดรางอ่ะหมุน โอเค ทีนี้ เดินหน้าไป นั่งขับสบายไหม ขออีกทีหนึ่ง หันหลังกลับมา โอเค เอาหมุน โอเค ถอยหลังไป โอเคฝั่งนี้คุณผู้หญิง โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ โอเคนะครับ